E4 บทที่ 1 ผ่านความคิดแผนการหรือความตั้งใจที่อาจเข้ามาในใจเมื่ออ่าน ความคิดที่ดีก็เพียงพอที่จะประสบความสำเร็จ หลักการที่นำเสนอในหนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยวิธีการและแนวทางที่ดีที่สุดและใช้งานได้จริงมากที่สุดในการสร้างแนวคิดที่เป็นประโยชน์ ก่อนที่เราจะอธิบายหลักการเหล่านี้ต่อ เราเชื่อว่าคุณสมควรได้รับคำแนะนำที่สำคัญนี้ เมื่อความร่ำรวยเริ่มเข้ามาใครๆก็สงสัยว่าความมั่งคั่งเหล่านี้มาเร็วแค่ไหนและมีมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร ไม่กี่ปีทั้งหมดนี้ถูกซ่อนอยู่ นี่เป็นข้อความที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อคุณคำนึงถึงความเชื่อที่นิยมที่ว่าเฉพาะผู้ที่ทำงานหนักและเป็นเวลานานเท่านั้นที่จะร่ำรวย เมื่อคุณเริ่มคิดและร่ำรวยคุณจะพบว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นด้วยสภาวะจิตใจ มีความแน่นอนในเป้าหมายด้วยการทำงานหนักเพียงเล็กน้อยหรือไม่มีเลย คุณและคนอื่นๆควรสนใจที่จะเรียนรู้วิธีเข้าถึงกรอบความคิดที่ดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันค้นคว้ามา 25 ปีและวิเคราะห์ผู้คนมากกว่า 25,000 คนเพราะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนรวยทำแบบนี้ได้ยังไง หากไม่มีงานวิจัยนี้หนังสือเล่มนี้ก็คงไม่ได้เขียนขึ้น สังเกตข้อเท็จจริงที่สำคัญมากที่นี่ กล่าวคือ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเริ่มขึ้นในปี 1929 และดำเนินต่อไปด้วยการทำลายล้างในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนกระทั่งไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดีรูสเวลต์เข้ารับตำแหน่ง จากนั้นความหดหู่ก็เริ่มจางหายไปสู่ความว่างเปล่า เช่นเดียวกับที่ช่างไฟฟ้าค่อยๆเปิดไฟในโรงละครความมืดก็กลายเป็นแสงสว่างมนต์แห่งความกลัวในจิตใจของผู้คนก็ค่อยๆหายไปและความศรัทธาก็เกิดขึ้น โปรดทราบอย่างระมัดระวัง เมื่อคุณเชี่ยวชาญหลักการของปรัชญานี้แล้วเริ่มทำตามคำแนะนำในการใช้หลักการเหล่านี้ สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะดีขึ้นและทุกสิ่งที่คุณสัมผัสจะกลายเป็นทรัพย์สินสำหรับคุณ มันเป็นไปไม่ได้เหรอ หรือไม่เลย จุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติคือความคุ้นเคยของคนทั่วไปกับคำว่า เป็นไปไม่ได้ เขารู้กฎทั้งหมดที่ใช้ไม่ได้เขารู้ทุกสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นสำหรับผู้ที่แสวงหากฎเกณฑ์ที่ทำให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จและเต็มใจที่จะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อกฎเกณฑ์เหล่านั้น หลายปีก่อนฉันซื้อพจนานุกรมดีๆเล่มหนึ่งสิ่งแรกที่ฉันทำกับมันคือหันไปใช้คำว่า เป็นไปไม่ได้ และตัดมันออกจากหนังสืออย่างหมดจด มันจะไม่โง่สำหรับคุณ ความสำเร็จย่อมมาสู่ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวเกิดขึ้นกับผู้ที่ปล่อยให้ตัวเองล้มเหลวอย่างไม่ใส่ใจ จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้คือเพื่อช่วยใครก็ตามที่พยายามเรียนรู้ศิลปะในการเปลี่ยนความคิดจากความรู้สึกล้มเหลวเป็นความรู้สึกประสบความสำเร็จ จุดอ่อนของคนทั่วไปอีกประการหนึ่งคือนิสัยชอบวัดทุกสิ่งและทุกคนตามความประทับใจและความเชื่อของตนเอง บางคนที่อ่านข้อความนี้เชื่อว่าไม่มีใครสามารถคิดและรวยได้ พวกเขาไม่สามารถคิดในแง่ของความมั่งคั่งได้ เพราะรูปแบบความคิดของพวกเขาเต็มไปด้วยความยากจน ความปรารถนาความโศกเศร้าความล้มเหลวและความพ่ายแพ้ คนที่โชคร้ายเหล่านี้ทำให้ฉันนึกถึงคนจีนที่มีชื่อเสียงที่เดินทางมาอเมริกาเพื่อรับการศึกษาแบบอเมริกัน เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยชิคาโก วันหนึ่งประธานฮาร์เปอร์พบกับเด็กชาวตะวันออกคนนี้ในมหาวิทยาลัย หยุดพูดคุยกับเขา 2-3 นาทีและถามเขาว่าอะไรทำให้เขาประทับใจในฐานะคนอเมริกันที่โดดเด่นที่สุด ทำไม ไชนาแมนร้อง ดวงตาของคุณเอียงแปลกๆดวงตาของคุณเอียง เราควรพูดอะไรเกี่ยวกับคนจีน เราปฏิเสธที่จะเชื่อสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เราเชื่ออย่างโง่เขลาว่าขอบเขตของเราเองเป็นตัววัดขอบเขตที่ถูกต้อง แน่นอนว่าสายตาของคนอื่น ผิดที่ เพราะพวกเขาไม่ใช่ของเรา ผู้คนนับล้านมองดูความสำเร็จของเฮนรี่ฟอร์ดหลังจากที่เขาเข้ามาและอิจฉาเขา โดยมองว่าความสำเร็จเหล่านั้นมาจากโชค ความมั่งคั่งอัจฉริยะหรือโชคของฟอร์ดบางที1 ในแสนคนอาจรู้เคล็ดลับความสำเร็จของฟอร์ด และผู้ที่รู้ว่าฟอร์ดเป็นคนถ่อมตัวหรือเงียบเกินไปที่จะพูดถึงมันเนื่องจากความเรียบง่าย การทำธุรกรรมเพียงครั้งเดียวว่าจะอธิบาย ความลับได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาฟอร์ดตัดสินใจผลิตเครื่องยนต์ V8 อันโด่งดังในปัจจุบันเขาตัดสินใจสร้างเครื่องยนต์ที่มีกระบอกสูบทั้ง 8 สูบอยู่ในบล็อกเดียวและมอบหมายให้วิศวกรของเขาเตรียมการออกแบบสำหรับเครื่องยนต์ การออกแบบนี้ถูกจดลงบนกระดาษแต่วิศวกรยอมรับกับชายคนหนึ่งว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหล่อบล็อกเครื่องยนต์เบนซิน 8 สูบเป็นชิ้นเดียวฟอร์ดกล่าวและยังคงผลิตมันอยู่ แต่เขาตอบมันเป็นไปไม่ได้ ทำต่อไป ฟอร์ดสั่ง และทำงานต่อไปจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะใช้เวลานานเท่าใด วิศวกรยังคงดำเนินต่อไปเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอยู่กับพนักงานฟอร์ดต่อไป 6 เดือนผ่านไปและไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผ่านไปอีก 6 เดือนแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิศวกรพยายามทุกวิถีทางเพื่อดำเนินการตามคำสั่ง แต่นั่นไม่ใช่คำถาม เป็นไปไม่ได้ ในช่วงสิ้นปีฟอร์ดได้ตรวจสอบกับวิศวกรของเขาและบอกพวกเขาอีกครั้งว่าเขาไม่พบวิธีที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของเขาได้ เอาเลย ฟอร์ดพูด ฉันต้องการมันและฉันจะได้มัน พวกเขาเดินหน้าต่อจากนั้นความลับก็ถูกค้นพบด้วยกลอุบายมหัศจรรย์ ฟอร์ดกำหนดชัยอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่สามารถอธิบายได้ครบทุกรายละเอียดแต่เนื้อหาและเนื้อหาถูกต้องลองนึกภาพคุณต้องการที่จะค้นพบความลับของคนนับล้านของฟอร์ดและร่ำรวย คุณไม่จำเป็นต้องมองไกลเกินไป เฮนรี่ ฟอร์ดประสบความสำเร็จเพราะเขาเข้าใจและประยุกต์ใช้หลักการแห่งความสำเร็จ หนึ่งในนั้นคือความปรารถนา รู้ว่าคุณต้องการอะไรขณะที่คุณอ่านลองนึกถึงเรื่องราวของฟอร์ดและเลือกประโยคที่อธิบายความลับของสมรรถนะอันน่าทึ่งของเขา หากคุณสามารถทำเช่นนี้ถ้าคุณรู้แน่ชัดว่าหลักการใดที่ทำให้เฮนรี่ ฟอร์ดร่ำรวยคุณสามารถเทียบเคียงความสำเร็จของเขาในการเรียกใดๆก็ตามที่คุณเห็นสมควร คุณคือนายแห่งโชคชะตากัปตันแห่งจิตวิญญาณของคุณ เพราะ เมื่อเฮนอลีเขียนคำทำนายไว้ว่า ฉันเป็นนายแห่งโชคชะตาของฉัน ฉันเป็นกัปตันแห่งจิตวิญญาณของฉัน เขาตั้งใจที่จะบอกเราว่าเราเป็นนายแห่งโชคชะตาของเรา เป็นกัปตันแห่งจิตวิญญาณของเรา เพราะเรามีพลัง เพื่อควบคุมความคิดของเรา เขาต้องบอกเราว่าโลกใบเล็กนี้เป็นอีเทอร์ที่ลอยอยู่ ซึ่งเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เราเคลื่อนที่และเป็นอยู่ และอีเทอร์นั้นเต็มไปด้วยพลังงานสากลชนิดหนึ่ง มันปรับให้เข้ากับธรรมชาติของความคิดของเรา บทที่ 1 E5 จะดำเนินต่อไป